องค์ราชาครองรัฐฉัตรประเทศ ทุกคามเขตเสด็จไปทั้งใต้เหนือ กลางออกตกอีสานท่านจุนเจือ ทรงช่วยเหลือกรุณาประชาชน เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพชอบ สนองตอบการเกษตรตามเหตุผล ครองแผ่นดินโดยธรรมนำใจคน ภูมิพลสมสง่าพระบารมี แปดสิบสี่ ปีผ่านการครองราชย์ นานาชาติล้วนประจักษ์ในศักดิ์ศรี เราคนไทยใจจงรักน้อมภักดี วงจักรีเกื้อหนุนอบอุ่นทรวง วโรกาสสำคัญอันสูงส่ง ไทยดำรงคงอยู่สู้แหนหวง พระสกนิกรผองไทยใจทุกดวง พ่อเจ้าหลวงขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายชัยโรจน์มีแดง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ในนามของคณะข้าราชการ เหล่ากาชาด พ่อค้าและประชาชน จังหวัดนครสวรรค์